ครับสวัสดีครับผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดที่เคยรีวิวไปแล้วนานแล้วนะครับเป็นของ Cold Steel นะครับ สโลแกนเขาคอนเซปต์เขาคือ anytime anywhere นะครับ ก็พร้อมใช้งานครับ เป็นรุ่น Kuban นะครับ ใบทรงทันโตะนะครับไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ กำลังดีนะครับ ก็พกง่าย ความยาวก็กำลังดีนะครับเดี๋ยวเรามาวัดความยาวกันนิดนึง ก็ทรงสวยนะครับใบเรียวยาว จับดีนะครับ ก็ด้ามก็จะเป็นลายสักๆเป็นรูปดอกจิกหรือไม่ก็ลายเพชรนะครับผม จับดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองวัดกันดูนะครับ ก็มีรองเท้าอะไรมาตั้งเดี๋ยว มีเหตุผลอยู่ครับว่าทำไมเอารองเท้ามาครับหนึ่งก็โชว์ด้วยแหละแล้วก็สองก็คือมันจะเก็บอารมณ์ซุกซ่อนได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ พอดีมี พี่ๆถามมานะครับว่า มันเป็นยังไงอารมณ์มันถ้าซื้อไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ก็ เกือบ10ประมาณเกือบจะ10นิ้วนะครับแล้วถ้าเป็นเซนก็ประมาณ25เซนนะครับความยาวรวม ก็ใบอย่างเดียวก็ประมาณ5นิ้ว ครึ่งนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ประมาณเกือบ24เซนนะครับผม ด้ามก็เอาแต่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ4นิ้วครึ่งถ้าเป็นเซนก็12เซน ก็จับพอดีมือนะครับ ท้ายด้ามก็จะมีรูร้อยเชือกให้ด้วยนะครับ ของ Cold Steel ตัวนี้เนี่ยเป็นสำเนาจากประเทศจีนนะครับ ผลิตแล้วก็ตีตาว่า Cold Steel ไต้หวันนะครับผม ตัวนี้เป็นงานสำเนานะครับCopy from China นะครับก็ภาษาอังกฤษนิดนึงเดี๋ยวจะมีฝรั่ง บางท่านเขา ทักมาได้นะครับ ก็มีตัวหนังสือเรียบร้อยดีนะครับ Kuban นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่กล่องมันกล่องผมอาจจะไม่สวยมากนะครับก็จะมีบุบบีบีบ้างเพราะสั่งทีนึงก็ มีหลายรุ่นน้ำหนักกดทับกันนะครับแล้วก็เดินทางไกลนะครับมาจากประเทศจีน ก็กล่องก็เป็นของ Cold Steel นะครับ มันจะเป็นกล่องบางๆนะครับมันบี้ง่ายนะครับก็กล่องก็ผมว่าอย่าไปซีเรียสมันมากนะครับ ตามนี้ครับ Kuban นะครับผม ใบมีดเราวัดไปแล้วความยาวรวมวัดแล้ว เหล็กเป็น Japanese AUS 8A นะครับเป็น Stainless Steel นะครับ มันต้องลงท้ายด้วย Steel นะครับ Stainless เป็นเหล็กชนิดหนึ่งนะครับผม มีโลโก้ Cold Steel ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ สักครู่นะครับ ตีตาลงท้ายว่าไต้หวันนะครับเพราะว่า รุ่นนี้ลงท้ายด้วยไต้หวันนะครับ AUS 8A นะครับพอจะเห็นกันนะครับผม ครับผม ก็งานสวยงานดีครับ ผมก็นำเข้ามาเรื่อยๆนะครับทีละ3บ้าง4บ้าง6บ้างแล้วแต่จังหวะที่จะได้มานะครับ แล้วแต่สต็อกของทางโรงงานเขาด้วยนะครับ ความหนา 3.5 มิลจริงหรือเปล่า 3.5 มิล คลิปนี้ก็จะยาวขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะสาธิตเดี๋ยวจะให้ดูอย่างอื่นด้วย1 2 3 3นิดๆนะครับ3นิดๆนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับโฟกัสไม่ได้นะครับผม3นิดๆครับ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วน ตัวด้าม ก็จะเขียนว่า K แล้วก็ขีด X นะครับ EX ก็เป็น ประเภทชนิดหนึ่งของทาง Cold Steel เขานะครับ ตัวด้ามนะครับ handle คือแปลว่าด้ามนะครับด้ามจับ ก็เหมือนกับว่าหล่อแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ครับผม โอเคมีอะไรอีกไหม ซอง ทาง Cold Steel เขาเรียกว่า CQ นะครับ CQ ขีด EX นะครับ ก็เป็น ซองคล้ายๆเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ ABS เหนียวๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับ ล็อกด้วยน็อต2ตัวนะครับข้างหนึ่งแฉกนะครับ อันนี้เป็นแหวนเกลียวในนะครับผมก็ขันติดยึดแน่นนะครับ ก็แน่นแข็งแรงดีครับเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่า พอเสียแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง ดังกรึบนะครับผม ก็ มันบางครับรุ่นนี้ ด้วยอารมณ์ทรงแล้วก็ด้ามมันทรงมันเพียวบางนะครับ เดี๋ยวผมจะซุกซ่อนให้ดู ก็มีรูปอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็ไม่ยาวเกินไปซุกซ่อนได้ง่าย ยาวกำลังดี นะครับผม ก็จะทดสอบคมให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้น่าจะบอกหมดทุกอย่างแล้วมั้ง ก็เขามีเรื่องราวในการดีไซน์ของเขานะครับของ Cold Steel แต่อันนี้ก็ย้ำอีกทีครับ Copy from China นะครับ สำเนาจีนนะครับ ก็ ผมขายอยู่เนี่ยราคาก็ ตอนนี้630นะครับ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยแล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ผมขายอยู่630 บาทยังไม่ลงค่าส่งนะครับ ค่าส่งก็แล้วแต่ว่าท่านจะซื้อที่ไหน ซื้อ Shopee เขาก็จะบวกของท่านมานิดหน่อยอยู่แล้ว จะซื้อ Facebook จะทักผมมาใน LINE หรือว่าทักมาใน YouTube แล้วแต่นะครับ ก็จะมีบวก ประมาณ50 บาท ถ้าไม่ใช่ Shopee นะครับผม โอเค เราเอาอะไรก่อนดี เรามาลองตัดกันก่อนดีกว่า ก็เริ่มต้นด้วยของเหนียวเหนียวแข็งแข็งก่อนนะครับ อันนี้เขาจะเป็นใยเส้นด้ายเหนียวเหนียวนะครับ ข้างในก็จะเป็นด้ายใยเหนียวเหนียวแบบนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวเราก็เลือกพับนะครับ ก็ตัดเหมือนที่ผมเคยทำนะครับ โอเคนะครับ คมนะครับผม ต่อไปก็เราเหตุผลที่ต้องเอาแข็งๆก่อนเนี่ย เราจะได้ลองว่าไอตัวเกสรมันจะเสียไหม มันเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ ถ้าไปถูโดนพลาสติกแล้ว ถัดๆไปมันก็จะคมน้อยลงนะครับ ก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเป็นผ้าใบเหนียวๆที่เขารัดของมาจากต่างประเทศนะครับ ก็นี้มาจากทางยุโรปนะครับ หน่วยก็จะเป็นพวกปอนด์นะครับผม ครับ โอเค ลองดู จับแน่นๆนะครับ ถ้าใครจะลอง แล้วก็เฉือนนิดๆ ดันออกไปนะครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ ก็ต่อไปเหลือกระดาษนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดกระดาษเป็นอันสุดท้ายนะครับ ตาม standard ทางผมนะครับ ก็ถ้าทดสอบก็ต้องจับแน่นๆกันหน่อยนะครับ ถ้าตัด belt นะครับผม belt ผ้าครับ ส่วนกระดาษที่เลือกนี่ก็เป็นกระดาษบางๆเลยนะครับ บางกว่า A4 นะครับ เราจะลองดูว่ามันจะขนาดไหนนะครับ คมแล้วครับ ถ้าไม่คมเนี่ยมันจะกินกระดาษอย่างนี้มันจะกระดาษมันจะเสียรูปก่อน นะครับผมโอเค จะได้ไม่นานมากเอาแค่พอสังเขปนะครับว่ามันคมนะครับ ท่านที่สนใจจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ครับผม ข้อดีของตัวเนี้ย ด้วย ซองมันแล้วก็ด้วยทรงมัน แล้วก็ด้วยความยาวด้วยขนาดอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างมันลงตัว นะครับ ก็ถ้าวัดความยาวรวมตอนเก็บแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ประมาณ26ครึ่ง 26 เซนครึ่งนะครับผม ทีนี้มันเป็นรูปแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปเสียบอะไรก็ได้ แล้วก็ จะไปยึดแปะร้อยกับอะไรก็ได้นะครับอาจจะพับติดหนีบแปะ กระเป๋าหรือใส่เข็มขัดอะไรก็แล้วแต่จะออกแบบหรือว่าจะให้เหมาะสมการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่ผมเอามาลองดูนะครับ อันนี้เป็นรองเท้ามือสองนะครับ รองเท้าตัวนี้ก็ มันเหมาะแล้วก็ผมก็ชอบ พิเศษนะครับตรงที่ว่ามันเป็นหัวเหล็กเป็นรองเท้าทหาร USA ของแท้นะครับเป็นรองเท้าทหารเลย ผ้าแคนวาสนะครับ เหนียวหนาแข็งปึ๊กเลยนะครับ หนังดีนะครับข้างล่างเนี่ย เชือกดีนะครับ เคลือบ ตรงไอตัว หูต่างๆนี่ ถลอกยากมากเลยนะครับเชือกนี่แข็งจน หงิกงอนะครับ ของดีมากนะครับ โอเคเรามาซุกซ่อนกันเนี่ย เราก็จะซุกซ่อนอารมณ์แบบนี้เลย เนี่ยนะครับเสียบลงไปอันนี้เสียบในนะครับเท้าด้านซ้าย พอล้วงเข้าไปก็ใช้มือขวาคนถนัดขวานะครับ นิ้วโป้งดันที่ซองนะครับ ก็ใช้งานได้เลยอันนี้ซุกในซ่อนในรองเท้านะครับแล้วก็ด้านในของเท้า ก็เสียบไปปุ๊บ ตบ ไปละเรียบร้อย นะครับตรงนี้เนี่ย เนื่องด้วยความสูงของมันเนี่ย กับความยาวของมีดแล้วก็สูงรองเท้านะครับ รองเท้าเรา ถ้ารวมพื้นก็ อารมณ์ประมาณเกือบ10 นิ้วนะครับ บางคนก็จะเรียกว่าบูท8 นิ้วนะครับผม ถ้านับแค่ตรงนี้นะฮะแต่ถ้าถึงพื้นเลยเนี่ย ก็ประมาณเกือบ10 นิ้วนะครับ ทีนี้ปอกเราก็จะลงไปแค่เท่านี้เกือบถึงตะตุ่มนะครับผม ลงไปก็ประมาณนี้นะครับประมาณเกือบ6 นิ้วนะครับ ก็สามารถซุกได้ ถ้าติดก็ไว้ข้างนอกก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถนัดดีกว่า ก็วิธีการดึงก็โป้งดันนะครับสมมติว่ามือขวาใดนะครับอันนี้ผมมือซ้ายนะครับก็ดันซองปุ๊บก็ชักออกมา ไม่โดนขานะครับส่วนข้างในเนี่ยมันจะเสียดสีกับขาเราหรือเปล่า ปกติเราใส่รองเท้า คอมแบทพวกนี้หรือว่ารองเท้า jungle อะไรพวกนี้ มันก็จะมี เราใส่ถุงเท้าหนาอยู่แล้วแล้วก็ถุงเท้ายาวอยู่แล้ว ผมว่าเราไม่ต้องกลัวอะไรมันก็ไม่ได้ถลอกอะไรเยอะ ไม่ได้โดนถลอกเพราะว่าทุกอย่างมนหมดไม่คมนะครับ หรือว่าท่านจะทำปอกใส่เย็บติดรองเท้าก็ได้แล้วแต่ถ้าใช้แบบพกพาประจำประจำทุกวันจริงๆนะครับ แล้วแต่นะครับ โอเคก็ถ้ามันยาวไปก็ มีอารมณ์แบบสั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นสำเนาจีนนะครับ ก็ ซุกนอกซุกในได้แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็น ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกมีดอะไรนะครับผมเรียกเป็นมีดพกสั้นใช้ระยะประชิดนะครับ มันก็จะ แค่นี้เอง ล้วงไปปุ๊บกระชากออกมาใช้งานได้ทันที แทงจิ้มปาดเฉือน เต็มที่เลย อันนี้ของเบนเมะนะครับสำเนาจีน กดเข้าไปมันก็จะอยู่นะครับ อันนี้จะไม่ดังกึก มันจะใช้วิธีดูดเอา ดูดเพราะว่าเป็นซองนะครับ ก็อันนี้ก็เขาติดกับเข็มขัดสนาม เราก็เอามาหนีบกับอันนี้ซะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ถนัด ซุกด้านข้างด้านนอก หรือว่าซุกด้านในก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็มีให้หลากหลายอารมณ์นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ สรุปแล้วแล้วแต่ถนัดนะครับ ตัวนี้ก็ขายนะครับรองเท้า ก็ ตัวเนี้ยน่าสนใจตรงที่ว่า พื้นดีนะครับ สภาพดี เย็บดี กันน้ำระดับหนึ่ง หนังดี ผ้าแคนวาสก็กันน้ำระดับหนึ่ง เย็บดี ผ้าดี ทุกอย่างดีได้ดีนะครับผม ก็โปรโมทไปด้วยในตัวนะครับ เราเก็บเราก็ดึงออกมาเลยพกยังไงตำรวจก็จับนะครับ ผิดกฎหมายนะครับผม ก็แค่แนะนำเฉยๆว่ามันสามารถทำได้เผื่อไม่ได้แนะนำให้เอาไปพกพาจริงนะครับ ก็ขอย้ำนะครับ ส่วนคลิปพวกนี้เนี่ยของ YouTube เนี่ยผมล็อกไว้แล้วว่าไม่ให้เด็กดูนะครับ ก็มันไม่สมควรที่จะถึงเด็กที่ต้องรับทราบเรื่องพวกนี้นะครับ เราก็จะล็อกไว้เด็กจะดูไม่ได้ แล้วก็เด็กที่โตหน่อยวัยรุ่นก็ต้อง 18 นะครับ ถึงจะเข้าไปดูคลิปได้นะครับ ผมก็ล็อกไว้ในระดับหนึ่งแล้ว คนที่สนใจก็ต้องบรรลุก่อน แล้วก็อายุ 18 ก่อนตามกฎระเบียบนะครับ ครับผม ก็น่าจะหมดแล้ว ใช้งานดีนะครับ โดยส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ถามว่าทนสนิมไหมมันต้านสนิมอยู่แล้วนะครับ stainless steel แล้วยิ่งเป็น AU8 AUS 8A ด้วยนะครับ ก็ของจริงมันแพงมากนะครับ เราซื้อสำเนาใช้ตัดให้ดูแล้ว มันได้ประมาณนี้ผมก็ว่าน่าจะใช้ได้เลยแหละ ในงานของท่านจะใช้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ซองเป็นพลาสติก ABS นะครับรุ่นเนี่ยลืมบอกรุ่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเขียนว่ารุ่นอะไร เดี๋ยวนะครับ เขียนรุ่นไว้ตรงไหน ไม่มีระบุนะครับ แต่ที่ผมค้นหามาเนี่ยเขาจะระบุไว้ว่า 17T นะครับผม เป็น Kuban ทรงทันโตะนะครับ ก็สวยงามตามที่อธิบายให้ฟังนะครับ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยก็แค่ 200 กรัมเองเบาๆนะครับ ใบมีดเนี่ยความแข็งอยู่ที่ 85 เอ้ย58 ถึง 60 HRC นะครับผม มีกล่องให้แบบนี้ตอนซื้อนะครับแล้วก็ข้างในไม่มีอะไรละเป็นกล่องเปล่าๆนะครับผมสำเนาจีนนะครับ Copy from China 630 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ที่ขายอยู่ตอนนี้นะครับผม มีของนะครับตอนนี้ผมมีอยู่3เล่ม สนใจทักมาได้นะครับ รองเท้าสนใจทักได้นะครับเล่มนี้ก็ทักมาได้นะครับผมก็ขายรวมๆครับเผื่อสะกิดไปสะดุดโดนว่าเอ้ยอันนี้แหละที่หาอยู่ก็ลองดูนะครับ ก็สนใจอยากติดตาม ชอบกดไลค์นะครับ ติดตามต่อก็กด Subscribe ไว้นะครับ Subscribe แล้วเดี๋ยวพอผมมีคลิปใหม่ๆลงใน YouTube นะมันก็จะเด้งไปให้ท่านทราบ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ Facebook ผม ไว้ในนั้นด้วยนะครับเพราะว่าผมอัปเดตเนี่ยผมก็จะอัปเดตทั้งสองที่เลย Facebook จะเยอะหน่อยเพราะว่าจะลงว่าขายด้วยมีอะไรมาใหม่บ้างเนี่ยก็ท่านจะได้สามารถติดตามได้นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจปุ๊บจะได้ซื้อก่อนใคร นะครับผมก็จะนำรุ่นเดิมๆเอามาขายเติมสต็อกนะครับแล้วก็จะมีรุ่นใหม่ๆ ที่บางท่านสนใจหาซื้ออยู่เนี่ยผมก็จะเอาเข้ามาด้วย ถ้าที่โรงงานมีขายนะครับ แล้วก็รุ่นไหนที่มันเป็น ต้องการของตลาดดูแล้ว น่าจะซื้อได้เอามาขายได้ผมก็จะทยอยเอาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ครับผม พอมีปุ๊บผมก็จะลงขายว่ามีของมาแล้วนะจ๊ะก็ ท่านก็สามารถที่จะทราบได้แล้วก็กดสั่งซื้อได้ไวกว่าใครเร็วกว่าใครนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนะครับ ก็ ไปไหนก็สัมผัสอะไรก็เช็ดมือล้างมือบ่อยๆนะครับ ครับผมรับพัสดุจากผมไปก็ผมมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยแล้วแต่ว่าท่านรับพัสดุไปเนี่ย เจ้าหน้าที่พัสดุเนี่ยเขาไปหลายที่ส่งหลายท่านนะครับวันหนึ่งก็เป็นสิบสิบที่อยู่แล้วแหละ ฉะนั้นเราป้องกันตัวเองก็ตากแดดข้างนอกนะครับฉีดสเปรย์ที่กล่องก่อนนะครับ พอแห้งปุ๊บเราก็กรีดข้างในออกมาแล้วก็ทำความสะอาดด้านในอีกทีนะครับ กันเชื้อโรคมันตายยากอยู่นะครับผม เผื่อจะก่อนจะนำเข้าบ้านบ้านเราจะได้ปลอดภัยสะอาดปลอดจากโควิดนะครับปลอดจากเชื้อโรคอื่นๆด้วยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันมีดที่ซื้อจากผมไปเนี่ยผมจะเช็ดทำความสะอาดลง แอลกอฮอล์ให้แล้วก็ลงน้ำมันให้เพื่อที่จะ ดูรายละเอียดตอนเช็ดแล้วก็ เคลือบป้องกันสนิมนะครับแต่จริงๆไม่มีสนิมหรอกครับก็เช็ดเพิ่มความสวยงามให้มันเงางามนะครับอันนี้เช็ดแล้วมันจะเงาๆนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่านะ งานสำเนาก็จะสวยในระดับหนึ่งนะครับผม ก็แล้วก็คมใช้ได้นะครับ เดี๋ยวขอโทษทีนะครับ มัน โฟกัสไม่ติดนะครับผม มันอาจจะเพราะแสงแล้วก็ สะท้อนเกินไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวยครับ ของคุณภาพดีนะครับ ก็โรงงานก็คัดมาให้ผมขายอยู่แล้ว คัดสภาพดีๆมาให้นะครับ อันนี้มันเป็นเพราะอาจจะไฟส่องสว่างเกินไปนะครับ อาจจะมองเห็นยากนิดนึง ก็มีโลโก้ชัดเจนนะครับ ไม่ได้ต่อนะครับ เป็นการ น่าจะเป็นเลเซอร์นะครับผม โอเค ทรงประมาณนี้นะครับ ปลายมันก็คมอยู่แล้วนะครับ ก็หายห่วงได้นะครับจะเอาคมกว่านี้อีกผมก็พอที่จะเปิดคมเพิ่มให้นิดหน่อยได้นะครับ ถ้าจะเอาคมแบบคมกริบเลยนะครับ ก็สามารถทำได้ครับ ใช้งานง่ายครับ พกพาสะดวก สนใจก็ ทักมาได้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ